กลิ่นหอมหวานเลื่อนจมูกจนแสบสัน วันงานศพ กลิ่นกุหลาบสีขาวนวลซ้อนกลีบแน่น นับร้อยดอก แซมด้วยลิลลี่สีเหลืองอ่อน และคาร์เนชั่นสีชมพูหวาน ที่ประดับประดาอยู่ทั่วศาลา ดูขัดแย้งกับบรรยากาศโศกเศร้าอย่างร้ายกาจ ใครกันนะที่สั่งดอกไม้เหล่านี้ ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถาม เพราะทุกคนรู้ดีว่า ดอกไม้ทั้งหมดนั้นมาจากคุณป้าสมศรีภรรยาผู้ล่วงลับที่เพิ่งจากไปอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบ ปี แต่ทุกคนก็รู้ดีเช่นกันว่า ตลอดชีวิตคู่ที่ยาวนาน คุณป้าสมศรีเกลียดดอกไม้พวกนี้เข้าไส้ คุณป้าสมศรีเป็นคนแพ้เกสรดอกไม้ทุกชนิด แค่ได้กลิ่นก็จามไม่หยุด น้ำมูกไหลพราก ผิวหนังขึ้นผื่นแดง จนคุณลุงชัยสามีต้องกำชับร้านดอกไม้ประจำให้เลี่ยงดอกไม้เหล่านี้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะในโอกาสใดก็ตาม แล้วทำไมในวันสุดท้ายของคุณป้า ดอกไม้เหล่านี้ถึงได้เบ่งบานสะพรั่ง คุณลุงชัยนั่งเหม่อมองพวงหรีดดอกไม้สดที่วางเรียงราย พลันยกมือขึ้น เช็ดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเหี่ยวย่น ป้าคงอยากสวยในวันสุดท้าย เขาพึมพำเสียงแผ่วเบา แต่ความจริงคืออะไรกันแน่ ดอกไม้สวยงามเหล่านี้คือความปรารถนาสุดท้ายของคุณป้าสมศรี หรือเป็นเพียงการตัดสินใจของคุณลุงชัย ที่อยากจะมอบสิ่งที่ภรรยาไม่เคยได้รับในวันที่สายเกินไป หรือบางทีมันอาจจะเป็นความจริงที่โหดร้ายกว่านั้นที่เราไม่อยากจะรับรู้ บางครั้งการแสดงออกถึงความรักอาจจะไม่ได้สวยงามเสมอไปก็ได้ ใครจะรู้